ท่านผู้ฟังที่เคารพ เพิ่นบอกว่า คันสิปากกล่าวต้านให้ตามฮีตคองกุนเด้อ ให้มันจริงมันจัง จั่งค่อยนำมาเว้า ให้เห็นกกเห็นเหง้าเห็นแก่นฮากแก่นให้มันแม่นจั่งต้าน ประมาณแล้วจั่งจา คันแม่นเว้าถืกข้อ เขาสินำขอล้อนำ เขาสิแถมสมภารผ่านครองเมืองบาน เขาสิเอาถ่านขึ้นคานหามแอะแอน คันแม่นเว้าแม่นแล้วสิดังขึ้นดังบั้งไฟเด้ อย่าได้เว้าหลอกล่อปากหมอตั๋วเป็น เขาว่าคนโลเลปากบอนกินม่อน เขาสิแถมพรให้เอาไฟเผาจูด มันสิกุดสิกิน กินค้อนก่อนง่ายนะจ้า หวัดดี หวัดดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เอื้อยน้องที่ฮักแพง ผู้สาวผู้แส น้องนุ่งแม่ป้าพ่อลุงอันเป็นที่เคารพรักยิ่ง มาแล้วรายการมูลมังดั้งเดิม ผมนายสีน้ำ จันทร์เพ็ญครับ รายงานตัว รายงานตัวนะครับ หนุ่มน้อยหน้ามน คนกาฬสินธุ์ ในรายการนี้ผมสิเน้นไปเรื่องผญา เรื่องภาษิต เรื่องคำสอน เรื่องตรงตวย สู่พี่สู่น้องได้ฟังกัน มีหลายอย่างหลายแนว เอามาบวกใส่ในรายการมูลมังดั้งเดิม คำว่ามูลก็ของเก่า มังก็ของเก่า ดั้งเดิมก็ของเก่า เว้ามาผมว่าแม่นห้วย 30 กว่าปีละมั้งนะครับ รวบรวมรักษาไว้จนได้ครับ ศิลปินมรดกอีสานนะครับ จากพุ้นแล้วครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นพุ้นเด้อ เพิ่นจัดให้เป็นถือว่า โอ้ ก็เป็นเกียรติเจ้าพญาน้ำ บ่ขี้คร้านเด้อบาดนี้ บ่ขี้คร้าน เคยมีความคิดอยู่ครับ หลายๆ เทื่อผมย่างไปเห็นพี่น้องในตลาดตะเล ผมอยากมีเงินจักหน่อยหนึ่งพิมพ์ไปแจกพี่แจกน้องเรื่องคติธรรมคำมงคลต่างๆ เว้าเรื่องครับขนบธรรมเนียมฮีตคองนั่นนะ คำสอน ซึ่งมันบ่ใครมีผู้เว้า ผมเบิ่งไปแล้วครับ บ่ว่านักวิทยุรุ่นใด ครูบาอาจารย์ ลางเทื่อเขาเจ้าก็ไปแต่แนวอื่น แต่ว่าอันพ่อใหญ่สีน้ำนี่ครับ ก็เล่นตั้งแต่คือว่าเนี่ยนะครับ เน้นหลักนะครับ ถือว่าอันผญานะครับ กลอนลำคำอีสานนี่ มีมานานใครเอาใช้ยังได้ผลอยู่เด้ เพราะว่าเป็นกลอนมีค่านะครับ ว่าสอนคนนี่นะ ยังเป็นผลในทางดี ศรีปัญญานี่ครับ นี่ ผมก็คิดว่ามันถืก เฮารักษาไว้ มันสิสูญมันสิหายไปครับ มันสูญมันหายไปแล้วมันบ่มีเด้ครับผม แต่ว่าผมอยากบอกพี่น้องอย่างหนึ่งเด้อ คันศึกษาในเรื่องนี้นะครับ อันพระพุทธเจ้านี่ผมก็บอกพี่น้องแล้วเพิ่นสิล่วงนิพพาน ก็ยังหากยังคำสอนเพิ่นบ่เอาไปนำเด้ ธรรมวินัยพระองค์เจ้าได้ 84,000 พระธรรมขันธ์พุ้นละ นั่นละเป็นองค์ศาสดาลำ ธรรมวินัยย่างมั่นแท่นองค์พุทธบาทครับ ไผเห็นธรรมเพิ่นก็เว้าเห็นเจ้าศาสดานะครับ แม่นบ่ซั่น อันนี้ก็ได้เว้ามาตลอดสู่พี่สู่น้องได้ฟังนะ แล้วก็ที่นี่คันเว้าเรื่องคำสอนของเพิ่นนี่ เพิ่นสอนมานี่ ห่วย ผมว่ามีแต่แนวดีๆ ทั้งนั้นล่ะครับผม พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนโลกโลกา มนุษย์สาทั้งหลาย อย่าปล่อยคอไปติดแฮ้ว เพิ่นบอก อย่าคือแหลวคอกาติดตั้งบานเพราะความอยาก เห็นหนูซิงบ่ได้อีแหลวเต้นคุบเอา ตั้งที่แท้น่ะหนูนั่นเป็นเหยื่อพรางตาครับ แหลวก็เลยคาอยู่ตั้งบานไปไสบ่มีได้ คนของเฮาก็คือนั่น ตัณหาดันให้ติดอยู่ ตัณหาสามผูกไว้ก็เลยได้ตั้งแต่คา สิขอบอกแม่ป้านะครับ ให้รีบปล่อยเจ้าของเอง ตัณหาเก่ง โตความเพียรครับ สิบ่มีมาใกล้เด้ เลยสิใสไปหน้า บ่มีคาและก็ข้องเกี่ยว บ่มีทางโคดเกี่ยว สิถึงห้องปองนิพพาน เพิ่นว่า พระพุทธเจ้านะครับ เพิ่นมีคุณหลายเด้ มีคุณมากๆ เลยครับ มีคุณมากอนันตัง เว้าให้ฟัง มีสามคุณครับ พระคุณองค์เพิ่นทรงไว้ บริสุทธิคุณต้องจำไว้ครับ หนีไกลจากกิเลสครับ มหากรุณาธิคุณตื่มเข้าพระองค์เจ้าใส่ในเรื่องคุณ ปัญญาคุณก็บ่วุ่นครับ เพิ่นลือล่วงเป็นไป ปัญญาใสนะครับ โกทั้งปวงสู่ชนอินทร์พรหมหมู่พรหมฟ้า พระสุธานะครับ หนาตื้อนะ ดวงดาวแสนโกฏิ พระองค์ฮู้ให้เกลี้ยงครับ บ่เหลือเสี้ยงทุกสถานเลยครับผม เนี่ย พระพุทธเจ้าน่ะเพิ่นสอนโลกโลกาครับ มนุษย์สาโลเกหมู่คนเพิ่นสอนเกลี้ยง เพิ่นเสด็จไปเมืองฟ้าสอนเทวาตั้งแสนโกฏิ สอนอินทร์พรหมครับอยู่ฟ้านะแสนตื้อตั้งแต่ครับสอน ให้ฮู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตายนี่ครับ อายุหลายก็คืออินทร์พรหมครับ มื้อหนึ่งคงตายม้วยเพิ่นว่า เทพองค์สวยอยู่บนฟ้าก็คือคนโดยดังนี่ครับ สิมีตายเกิดขึ้นคือเบื้องมนุษย์คนนี่ล่ะเพิ่นบอก พระพุทธเจ้าตรัสเทศนานะครับ อนิจจาก็คือธรรม บ่ห่างคนพอดีเด้อครับ อนิจจาจงนำจี้สังขาราเลยบ่เที่ยง นับมื้อย่างมื้อค่อยก็เลยตายจ้อยก็แม่นคน คน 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 คนนี่แหละครับ ทุกขตาก็เกิดทุกข์ลื่นล้นครับ มีเกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์เอาหลายก็คือคนบัดแก่มาครับ จนหลังค่อม อันหูตาก็เสียพร้อม ทันตาแข้วก็หลอมก็หลอน ขาวพ่อนๆ อยู่เลยครับ เป็นยอดอม บัดยามหนุ่มก็ดูดี บัดหาโดนนานปีติก็แก่ชรามาแล้ว สิเสียหายทั้งแข้วหูตาก็โดยดังเลยแม่ยายพ่อใหญ่เอ้ย ผิวพรรณหนังตั้งแต่กี้เคยเกลี้ยงกะเปียงสี เฒ่าแก่แล้ววันนี้ครับ เนื้อก็เหี่ยวหนังก็ย่าน เบิ่งเป็นเตเซ่เนี่ยครับ ก็แม่นผิวหนังเนื้อ ทุกข์เอาเหลือครับ ยามบัดเฒ่าไปมาก็อิดอ่อน ขึ้นไปโคกก็บ่ได้ ไปดงไม้ โอ้ย ก็บ่ไหวนะครับ แม่นอีหลีเลยครับผม เพิ่นว่าขุดอีปูก็บ่ได้ครับ ย่อเสียมใหญ่บ่มีแก่น ทุกข์เหลือแสนเพราะคนเฮาเนี่ยครับ แก่มาชราลำ นั่นเป็นธรรมพระองค์เจ้านะครับ เพิ่นบอกว่าสอนเฮาให้รู้เรื่อง อนันตาเพิ่นก็สอนให้เกลี้ยงขันธ์ห้าธาตุสี่มี อันว่าธาตุสี่นี่มันบ่แม่นของเฮาเด้ บ่ทันนานก็คงเผา หากแม่นเฮาคนนี้ล่ะ แต่บางทีเดี๋ยวก็เผาถิ่ม ฝังในดินล้างก็เน่า คนบ่เผาก็ดังนั้นครับ ฝังไว้จั่งบ่เหม็นเด้เพิ่นว่านะครับ พระพุทธเจ้าองค์เอกอรหันต์เป็นบุคคลสำคัญ บ่มีไผเท่า ตั้งแต่อินตาเจ้านะครับ พรหมมาเป็นใหญ่ ยังลงมากราบไหว้ตถาเจ้าศาสดาเด้ พระพุทธเจ้าเป็นใหญ่ในโลกา ใหญ่กว่าเขาภูผาสูงชันหมู่อินทร์พรหมฟ้า ใหญ่กว่าโคนากาผีหลวงพวกยักษ์ใหญ่ พอคุณธรรมเพิ่นเสากว้างครับ เลยทำให้ยิ่งกว่าไผนี่ครับ พระพุทธเจ้าใหญ่ในตองอูเลยครับ เป็นใหญ่ในตองอู บ่มีไผเป็นครูนะครับ ฮู้เองเบิดเกลี้ยง บ่มีเหลือบ่มีเสี้ยง แขนงใดฮู้ส่อง ฮู้อย่างแบบถูกต้อง บ่มีข้องสักสิ่งอัน เทคโนโลยีว่านั่น พระองค์เก่งในทางจิตนี่ จิตที่ทำแนวใดเกิดเองเป็นได้ บ่มีไผเสมอท่านครับ จักรวาลโลกใหญ่นี่ นักวิทยาศาสตร์อย่าได้หวังว่าสิสู้ศาสดาท่านครับผม อันคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามี 84,000 ขันธ์ นั่นแหละคือดวงธรรมศาสดาเพิ่นวางไว้พี่น้อง คันไผเอาไปใช้ครับ รักษาโตสิมีเดช สิบ่เป็นเปรตฮ้ายผีเป้าปอบโพงท่านเอ้ย นี่ ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยครับ บ่ได้แต่งคู่ค่ายเด้อ อยากได้ศีลก็ขอนำพระหมู่กะโยมก็ยังได้ บ่ต้องหาดวงไม้คู่ค่ายครับ เอาเงินใส่ เว้นแต่หาดอกไม้บูชาเจ้าหน่อพระธรรมเท่านั้นเอง ความประมาทเท่านั้นครับ ความไม่ประมาทเท่านั้นเนี่ยเป็นยอดแห่งคำสอน อัปปมาทธรรมครับ บ่อนพระองค์ตรัสไว้ ไผนะครับ ให้ฝูงคนเฮาใส่สมหวังแทบทุกอย่าง มีงัวควายแม่ช้าง อย่าปาถิ่มมันสิจ่อยตาย รักษาธรรมเพิ่นเว้าได้แก่รักษาตัว อย่าสิใส่โมโหฆ่าพ่อตีแม่ ยมพบาลสิแก่เข้าอเวจีนะครับ จงรักษาให้ดี อย่ากินอย่าล่วง พ่อแม่เพิ่นเป็นห่วงจั่งเลี้ยงเฮามา ให้ความเคารพเพิ่นซา บุญคุณเพิ่นก็มากมากเลยพี่น้องเอ้ย แนวเว้าในรายการมูลมังดั้งเดิม ครับ เวลา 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 เวลานะครับ ลา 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 เด้อบาดนี้ บ่อยากไกลจากป้าแล้ว บ่อยากไกลจากพี่จากน้องแฟนรายการมูลมังดั้งเดิม ครับ มื้อนี้ลากันเท่านั้นแล้วครับ นะ ก็อยู่ดีมีแฮง สำบายดีครับ